สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่การเจาะลึกข้อมูลที่เราคัดสรรมาเพื่อเตรียมตัวสำหรับปีพุทธศักราช 2569 ที่กำลังจะมาถึงนี้นะคะ ภาพของปีหน้าเนี่ยค่อนข้างชัดเจนแล้วก็ ร้อนแรงมากๆเลยค่ะ เพราะเป็นปีมะเมธาตุไฟ หรือที่หลายคนเรียกกันว่าปีอาชาอัคคี ลองนึกภาพตามนะคะ เหมือนม้าศึกที่กำลังควบทะยานไปข้างหน้าแบบไม่หยุดเลย นั่นแหละค่ะ คือพลังงานหลักของปีนี้ เต็มไปด้วยความเร็ว ความกระตือรือร้น แล้วก็การเปลี่ยนแปลงที่อาจจะพลิกผันรุนแรงได้เลย และการเจาะลึกของเราในวันนี้ จะพุ่งเป้าไปที่ดวงชะตาของผู้ที่เกิดปีวอกโดยเฉพาะเลยค่ะ ซึ่งข้อมูลทั้งหมดก็มาจากการสังเคราะห์ศาสตร์พยากรณ์หลายแขนงเลยนะคะ ทั้งโหราศาสตร์จีนชั้นสูงอย่างโปยี่สี่เถียว มีศาสตร์ฮวงจุ้ยเดาเหิน แล้วก็ยังรวมถึงคติความเชื่อแบบไทยล้านนาด้วย เรียกได้ว่าเราจะมองกันให้ครบทุกมุมเลยค่ะ
ใช่ครับ และถ้าจะให้สรุปหัวใจสำคัญที่สุดสำหรับชาวปีวอกในปี 2569 นะครับ ต้องมองที่ปฏิสัมพันธ์ระหว่างธาตุทอง ซึ่งเป็นธาตุประจำตัวของปีวอก กับธาตุไฟที่เป็นธาตุประจำปีที่กำลังจะมาถึง คือภาพที่ชัดเจนที่สุดเนี่ย มันไม่ใช่การปะทะเพื่อทำลายล้างนะครับ แต่เป็นกระบวนการหลอมรวมและปฏิรูป เหมือนช่างทองกำลังเอาทองใส่เบ้าหลอม ใช้ความร้อนสูงของไฟ เพื่อขจัดสิ่งเจือปนออกไป แล้วก็ขึ้นรูปใหม่ให้งดงาม บริสุทธิ์ มีมูลค่าสูงขึ้นกว่าเดิม นี่คือธีมหลักของปีนี้เลยครับ มันคือปีแห่งการก้าวไปสู่เวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของตัวเอง ผ่านแรงกดดันที่เข้ามาทดสอบเรา
เป็นภาพเปรียบเปรยที่ทรงพลังมากๆเลยค่ะ คือความร้อนแรงของปีไม่ได้มาเพื่อทำลาย แต่มาเพื่อเจียระไน งั้นเรามาแกะกล่องภาพรวมกันก่อนเลยนะคะ มีข้อมูลหนึ่งที่น่าสนใจมาก คือมีการจัดอันดับนักษัตรทั้ง 12 นักษัตร แล้วปรากฏว่าปีวอกเนี่ยถูกจัดให้อยู่ในอันดับที่ 3 ของนักษัตรที่มีเกณฑ์ชะตารุ่งโรจน์ที่สุดในปี 2569 ซึ่ง เอ๊ะ มันดูจะขัดกับภาพของแรงกดดันที่เราเพิ่งคุยกันไปเมื่อกี้นะคะ มันหมายความว่ายังไงคะ
นั่นคือความซับซ้อนที่น่าสนใจของปีนี้เลยครับ การที่ถูกจัดอันดับไว้สูงขนาดนั้น เพราะผลลัพธ์สุดท้ายเนี่ยมีแนวโน้มที่จะออกมาดีเยี่ยม แต่ระหว่างทางมันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ มันเหมือนมีพลังงานของดวงดาว ที่ทั้งผลักดันไปข้างหน้าอย่างรุนแรง แล้วก็ในขณะเดียวกันก็มีพลังงานที่คอยดึงรั้งหรือสร้างอุปสรรคอยู่ตลอดเวลา ในด้านบวกที่คอยผลักดันเรา มีดาวมงคลสองดวงที่สำคัญมากๆครับ ดวงแรกคือดาวเทียนหมา หรือดาวม้าสวรรค์
ดาวเทียนหมา
ครับ เปรียบเสมือนเครื่องยนต์เจ็ตของปีนี้เลย จะส่งเสริมเรื่องการเดินทาง การโยกย้าย การเลื่อนตำแหน่ง ข้อความสำคัญที่ดาวดวงนี้ส่งมาก็คือ ห้ามหยุดนิ่ง เพราะโชคลาภและความสำเร็จจะมาพร้อมกับการเคลื่อนไหวครับ
อ๋อ ต้องเคลื่อนไหวถึงจะเจอโชค
ใช่ครับ และเพื่อไม่ให้เหนื่อยจนเกินไป ก็มีดาวดวงที่สองเข้ามาช่วย คือดาวเทียนสี่หรือดาวแห่งความสุขและงานมงคล ดาวดวงนี้จะเข้ามาช่วยลดทอนความตึงเครียดจากพลังงานไฟที่รุนแรงของปีทำให้ถึงแม้จะวุ่นวาย แต่ก็ยังมีเรื่องน่ายินดี มีงานเฉลิมฉลองเข้ามาในชีวิตอยู่เสมอครับ
ฟังดูเป็นคู่หูที่ลงตัวเลยนะคะ ดาวดวงหนึ่งผลักให้เราพุ่งไปข้างหน้า อีกดวงก็คอยมอบช่วงเวลาดีๆ ให้เป็นรางวัล เสมือนเป็นปีแห่งการ work hard play hard สุดๆ ไปเลยนะคะเนี่ย แต่เมื่อกี้บอกว่ามีพลังที่ดึงรั้งอยู่ด้วย อะไรคือตัวฉุดรั้งของเครื่องยนต์เจ็ตตัวนี้ล่ะคะ
เป็นการเปรียบเทียบที่ดีมากครับ ตัวฉุดรั้งหรืออุปสรรคที่ว่านี้ก็มาจากดาวอีกกลุ่มหนึ่งที่ต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิด ดวงแรกคือดาวเป้าป้าย หรือดาวแห่งความพ่ายแพ้ฉับพลันครับ
ฟังชื่อแล้วน่ากลัวจังเลยค่ะ
ครับ มันคือความผิดพลาดที่เกิดจากความประมาทในวินาทีสุดท้าย หรือความมั่นใจที่มากเกินไปจนมองข้ามรายละเอียดเล็กๆน้อยๆไป ปีนี้เลยต้องมีแผนสำรองไว้เสมอ จะทำอะไรแบบ
เทหมดหน้าตักไม่ได้เลย
ใช่ครับ เทหมดหน้าตักไม่ได้เด็ดขาด ดวงที่สองคือ ดาวเจียซาน ซึ่งเตือนเรื่องการถูกเบียดเบียน ถูกแย่งชิงผลประโยชน์ หรือผลงาน หรือแม้กระทั่งถูกขโมยทรัพย์สินทางปัญญา และดวงสุดท้ายที่ต้องระวังคือ ดาวหัวซิง ซึ่งก็คือตัวแทนของพลังไฟที่มากเกินไปนั่นเองครับ มันจะกระตุ้นความใจร้อน ความวู่วาม และก็นำไปสู่ปัญหาสุขภาพเกี่ยวกับการอักเสบต่างๆ
ประเด็นดาวเจียซานี่น่าคิดมากเลยนะคะ เท่ากับว่าดาวเทียนหมาผลักให้เราต้องโดดเด่น ต้องเคลื่อนไหว ต้องเป็นที่มองเห็น แต่ในขณะเดียวกัน ดาวเจียซาก็บอกว่า ความโดดเด่นนั้นอาจนำภัยมาให้ได้เหมือนกัน ดูเหมือนจะเป็นสถานการณ์ที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกเลยนะคะ แล้วประเด็นที่คนมักจะกังวลกัน คือเรื่องปีชงล่ะคะ ปีวอกจะโดนผลกระทบหนักไหมคะ ในปีมะเมียนี้
ไม่ได้ชงโดยตรงครับ ในปี 2569 ปีที่ชงโดยตรงคือปีชวด แต่ชาววอกจะอยู่ในสถานะที่เรียกว่า ผู้สังเกตการณ์ที่ได้รับผลกระทบ
ผู้สังเกตการณ์ที่ได้รับผลกระทบ
ครับ ถ้าจะเปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดๆ ก็คือเราไม่ได้เป็นรถที่ชนกันโดยตรง แต่เรายืนอยู่ข้างถนน แล้วแรงสั่นสะเทือนจากการชน หรือเศษกระจกมันกระเด็นมาโดนเรา โดยเฉพาะอย่างยิ่งความวุ่นวายของคนรอบข้างที่อยู่ในปีชง อาจจะนำปัญหาหรือความเดือดร้อนมาให้เรา โดยที่เราไม่ได้เป็นคนก่อเลย กลยุทธ์ที่ดีที่สุดของชาววอกในปีนี้คือ ต้องทำตัวให้มั่นคงดังขุนเขา ท่ามกลางพายุต้องมีจุดยืนที่ชัดเจน และไม่หวั่นไหวไปกับความวุ่นวายรอบตัวครับ
เข้าใจภาพเลยค่ะ คือต้องตั้งหลักของเราให้ดี ท่ามกลางดราม่าของคนอื่น เอาล่ะค่ะ เราเห็นภาพรวมของพลังงานที่ทั้งผลักทั้งดึงแล้ว ทีนี้มันจะส่งผลต่อชีวิตประจำวันในแต่ละด้านอย่างไรบ้างคะ เรามาเริ่มกันที่เรื่องการงานก่อนเลย ดูเหมือนว่าภาวะที่ต้องโดดเด่น แต่ก็เสี่ยงจะถูกแทงข้างหลังเนี่ย จะส่งผลกับเรื่องนี้โดยตรงเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ พลังของดาวเทียนหม่า จะทำให้การทำงานที่ต้องนั่งติดโต๊ะนานๆ หรือทำอะไรซ้ำๆเดิมๆเนี่ยจะไม่ค่อยส่งผลดีเท่าไหร่ ในทางกลับกัน การงานที่ต้องเดินทาง ติดต่อสื่อสารกับคนต่างถิ่นต่างชาติ หรือการคุมโปรเจกต์ใหม่ๆ ที่ท้าทาย จะส่งผลดีอย่างมาก อุตสาหกรรมที่โดดเด่นเป็นพิเศษ คือกลุ่มที่เกี่ยวกับธาตุไฟและเทคโนโลยี
อย่างเช่นอะไรบ้างคะ
ก็อย่างเช่น ธุรกิจพลังงาน โซเชียลมีเดีย การตลาดออนไลน์ หรือแม้กระทั่ง AI ครับ แต่ก็อย่างที่วิเคราะห์กันไว้ อิทธิพลของดาวเจียซา มันคือการเมืองในที่ทำงานที่จะเข้มข้นขึ้น ความโดดเด่นของเราอาจไปสร้างความอิจฉาให้คนอื่นได้ง่าย ดังนั้นความอ่อนน้อมถ่อมตน การให้เกียรติคนอื่น จะเป็นกรอบป้องกันที่ดีที่สุดในปีนี้ครับทำดีแต่ไม่จำเป็นต้องป่าวประกาศให้มากความ
การนำทางในที่ทำงานปีนี้คงต้องใช้ศิลปะขั้นสูงเลยทีเดียวนะคะ ทีนี้พอพูดถึงการเดินทาง การทำโปรเจกต์ใหม่ๆ ที่มีความเสี่ยง มันก็ต้องส่งผลกระทบโดยตรงมาที่เรื่องการเงินแน่นอน สรุปแล้วความเคลื่อนไหวและความเสี่ยงทั้งหมดนี้ จะเปลี่ยนเป็นความมั่งคั่งได้ไหมคะ
สถานะทางการเงินในปีนี้ มีลักษณะเป็น high risk high return จริง ๆ ครับ
อือหือ
คือมีความผันผวนสูงมาก มีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่ แต่ก็มีโอกาสเสียเงินก้อนใหญ่ในเวลาอันรวดเร็วเช่นกัน รายได้หลักมีแนวโน้มจะเพิ่มขึ้นจากงานพิเศษ หรือค่านายหน้า ค่าคอมมิชชั่นที่มาจากการเดินทาง แต่ในขณะเดียวกันก็มีรูรั่วขนาดใหญ่จากดาวฮั่วซิง ที่ทำให้เกิดการใช้จ่ายตามอารมณ์ หรือ impulsive spending ได้ง่ายมาก
อย่างเช่น ซื้อของระบายความเครียดแบบนี้เหรอคะ
ใช่เลยครับ หรือการลงทุนตามกระแสโดยไม่ได้ศึกษาข้อมูลให้ดีพอ คำเตือนที่สำคัญที่สุดที่ปรากฏในทุกตำราที่เราดูมาก็คือ ห้าม ห้ามค้ำประกันให้ผู้อื่นเด็ดขาด
ย้ำเลยนะคะ
ครับ และควรหลีกเลี่ยงการให้ยืมเงินทุกกรณี เพราะมีโอกาสสูงมากที่จะกลายเป็นหนี้สูญครับ
ชัดเจนมากค่ะว่าต้องมีวินัยทางการเงินที่เข้มงวดเป็นพิเศษเลย การใช้จ่ายตามอารมณ์นี่เป็นกับดักที่อันตรายจริง ๆ ซึ่งพอพูดถึงความเครียดและแรงกดดันมหาศาลขนาดนี้ มันก็ต้องส่งผลไปถึงเรื่องความสัมพันธ์ส่วนตัวด้วยแน่นอน พลังไฟที่ร้อนแรงของปีจะส่งผลต่อเรื่องความรักอย่างไรบ้างคะ จะเผาไหม้จนร้อนรุ่ม หรือว่าจะอบอุ่นคะ
เป็นคำถามที่ดีครับสำหรับคนโสดถือว่าเป็นปีทองเลย
จริงเหรอคะ
ครับ เพราะดาวเทียนสี่หรือดาวแห่งความสุข จะทำงานอย่างเต็มประสิทธิภาพ มีเกณฑ์สูงมากที่จะได้พบรักแบบบุพเพสันนิวาสที่เหมือนพรหมลิขิต โดยเฉพาะอย่างยิ่งระหว่างการเดินทาง หรืออาจจะได้พบรักกับคนต่างถิ่นต่างภาษาเลยทีเดียว
โอ้โห
แต่สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ตรงนี้คือบททดสอบสำคัญครับ ความสัมพันธ์จะถูกทดสอบด้วยความห่างไกล และเวลาที่อาจจะมีให้กันน้อยลง พลังไฟของปีอาจทำให้เรื่องเล็กๆ น้อยๆ กลายเป็นประเด็นทะเลาะเบาะแว้งที่รุนแรงได้ง่าย
แล้วมีคำแนะนำไหมคะ
คำแนะนำที่ดีที่สุดคือ ให้ใช้พลังของดาวเทียนมาให้เป็นประโยชน์ ชวนกันไปท่องเที่ยวเพื่อเปลี่ยนบรรยากาศ และใช้เวลาคุณภาพร่วมกัน เป็นการแก้เคล็ดและกระชับความสัมพันธ์เป็นในตัวครับ
เหมือนกับว่าทุกมิติของชีวิต ทั้งการงาน การเงิน ความรัก ทุกอย่างถูกเร่งความเร็ว และเพิ่มความเข้มข้นขึ้นไปหมดเลยนะคะ ซึ่งมันนำเรามาสู่ประเด็นสุดท้ายที่ในรายงานทุกฉบับ ขีดเส้นใต้ไว้เลยว่าสำคัญที่สุด คือเรื่องสุขภาพที่ต้องเฝ้าระวังเป็นอันดับหนึ่ง มันเหมือนกับว่าเครื่องยนต์กำลังจะร้อนเกินไปแล้วใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ นี่คือผลกระทบโดยตรงจากคอนเซปต์ไฟหลอมทองที่เราคุยกันตอนต้น ตามหลักการแพทย์แผนจีนธาตุทองจะควบคุมปอด ผิวหนัง และระบบทางเดินหายใจ เมื่อถูกธาตุไฟที่รุนแรงของปีเข้ามาข่ม ก็จะทำให้เสี่ยงต่อโรคภูมิแพ้ ผิวหนังอักเสบ และปัญหาเกี่ยวกับหลอดลมได้ง่าย นอกจากนี้ความรวดเร็วของดาวม้าฟ้า อาจนำมาซึ่งอุบัติเหตุเล็กๆ น้อยๆที่เกี่ยวกับข้อเท้าและกล้ามเนื้อขา แต่ภัยคุกคามที่ใหญ่ที่สุดและเงียบที่สุด คือสุขภาพจิตครับ
สุขภาพจิต
ครับ ภาวะหมดไฟหรือเบิร์นเอาท์และความเครียดสะสมเป็นสิ่งที่ต้องระวังอย่างยิ่งครับ การทำกิจกรรมที่เกี่ยวกับธาตุน้ำ เช่น การไปว่ายน้ำ แช่ออนเซ็น หรือแม้แต่การไปพักผ่อนริมทะเล จะช่วยลดอุณหภูมิความร้อนทั้งในร่างกายและจิตใจได้ดีมากครับ
ข้อมูลครบถ้วนทั้ง 4 ด้านเลยค่ะ แต่มีอีกส่วนหนึ่งที่น่าทึ่งมากคือ ไม่ใช่ชาววอกทุกคนจะเจอเรื่องเหมือนกันเป๊ะๆ เพราะในรายงานได้จำแนกตามธาตุกำเนิดของแต่ละช่วงอายุด้วย ซึ่งหมายความว่าทองแต่ละชิ้นตอบสนองต่อไฟไม่เหมือนกัน
ใช่ครับ ปฏิกิริยาต่อธาตุไฟของปี 2569 จะแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลย เริ่มจากวอกน้ำที่เกิดปีพศ 2355 รุ่นนี้จะอยู่ในจุดที่ได้เปรียบที่สุดครับ
อ๋อ ดีที่สุดเลยเหรอคะ
ครับ เพราะตามกฎเบญจธาตุน้ำสามารถควบคุมไฟได้ทำให้สามารถจัดการกับความวุ่นวายต่างๆ ได้อย่างชาญฉลาดและมีสติ สามารถเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสได้ดีที่สุด ถือเป็นปีแห่งการสร้างเนื้อสร้างตัวเลยทีเดียว
เท่ากับว่าวอกน้ำสามารถใช้ความเยือกเย็นของตัวเองมาควบคุมความร้อนแรงของปีได้
รุ่นนี้พลังงานจะถูกดึงไปใช้จนหมด
ถูกดึงไปใช้
ครับ เพราะตามหลักการแล้ว ไม้ต้องเผาตัวเองเพื่อให้กำเนิดไฟ ดังนั้นคนรุ่นนี้จะขยันมาก มีพลังในการสร้างสรรค์สูง แต่ต้องระวังจะหมดแรงเสียก่อน เพราะเหมือนเป็นเชื้อเพลิงให้กับปีนี้สำหรับวอกไฟที่เกิดปีพศ 2499 และ 2559 สถานการณ์ของรุ่นนี้คือ ไฟปะทะไฟ พลังงานจะล้นเกินไปมาก โดยเฉพาะผู้สูงอายุต้องระวังเรื่องความดันโลหิต และโรคหัวใจเป็นพิเศษ ส่วนเด็กๆ ก็จะซุกซนมากเป็นพิเศษครับ
เหมือนการเติมน้ำมันเข้ากองไฟเลยนะคะ แล้วรุ่นไหนที่ดูจะราบรื่นที่สุดคะ
รุ่นที่ดูจะมั่นคงที่สุดคือวอกดินที่เกิดปีพ.ศ. 2511 ครับ ถือเป็นรุ่นที่โชคดีและมั่นคง เพราะไฟในรอบปีจะมาส่งเสริมธาตุดินของตัวเองให้แข็งแกร่งขึ้น เปรียบเหมือนมีผู้ใหญ่หรือผู้มีอำนาจคอยสนับสนุน การงานจะมั่นคง ได้รับความเคารพนับถือครับ และสุดท้ายคือ วอกทองที่เกิดปีพ.ศ. 2523
รุ่นนี้เป็นอย่างไรคะ
รุ่นนี้จะเจอบททดสอบหนักที่สุดอย่างแท้จริง เพราะธาตุไฟของปีมาพิฆาตธาตุทองของตัวเองโดยตรง เปรียบเหมือนทองที่อยู่ในใจกลางเตาหลอมเลยครับ จะเจอแรงกดดันมหาศาลจากทุกทิศทาง แต่ถ้าสามารถอดทนและผ่านปีนี้ไปได้ ก็จะกลายเป็นทองคำบริสุทธิ์ที่แข็งแกร่งและมีมูลค่าสูงสุดครับ
โอ้โห ละเอียดและเห็นภาพความแตกต่างชัดเจนมากเลยค่ะ พอเรารู้คำพยากรณ์ทั้งภาพรวมและรายบุคคลแล้ว แน่นอนว่าต้องมีคำถามตามมาว่า แล้วเราจะรับมือกับมันอย่างไร ในรายงานมีคำแนะนำเชิงปฏิบัติเพื่อปรับแก้หรือเสริมดวงด้วยใช่ไหมคะ
มีแน่นอนครับ และเป็นแนวทางที่น่าสนใจ และทำได้จริงหลายอย่างเลย ในด้านจิตวิญญาณนะครับ แนะนำให้หาโอกาสไปสักการะพระธาตุพนม ที่จังหวัดนครพนม ซึ่งเป็นพระธาตุประจำปีเกิดของคนปีวอก เปรียบเสมือนการไปชาร์จพลังงาน และรับเกราะแก้วมาคุ้มครองดวงชะตาให้มั่นคงตลอดทั้งปี ส่วนในด้านฮวงจุ้ยก็มีเคล็ดลับง่ายๆ ในการปรับสมดุลธาตุที่บ้านหรือที่ทำงาน เรื่องสีมงคลในปีนี้ แนะนำให้ใช้สีของธาตุทอง เช่น สีขาว สีเงิน สีทอง เพื่อเสริมพลังของตัวเอง และใช้สีของธาตุน้ำเช่น สีฟ้า สีกรมธาเพื่อควบคุมพลังไฟที่มากเกินไป และที่สำคัญคือ ควรหลีกเลี่ยงสีแดงและสีชมพูนะครับ เพราะจะยิ่งไปเร่งพลังไฟให้รุนแรงขึ้น
การเลือกสีเสื้อผ้าในแต่ละวันก็ช่วยปรับสมดุลได้สินะคะ แล้วเรื่องทิศทางล่ะคะ มีผลไหม
มีผลอย่างมากครับสำหรับทิศมงคล ควรหันโต๊ะทำงานหรือหัวนอนไปทางทิศตะวันตก ซึ่งเป็นทิศประจำตัวของปีวอก หรือทิศเหนือซึ่งเป็นทิศของธาตุน้ำและหลีกเลี่ยงทิศใต้อย่างเด็ดขาด เพราะเป็นแหล่งพลังงานไฟที่รุนแรงที่สุดในปีนี้
อ๋อ ห้ามหันไปทางทิศใต้เลย
ครับสุดท้ายคือเรื่องวัตถุมงคลที่ช่วยปรับแก้ได้ แนะนำให้มีน้ำเต้าแขวนไว้ใกล้ตัวหรือหัวเตียง เพราะเชื่อว่าจะช่วยดูดซับพลังงานโรคภัยไข้เจ็บ และมีข้อควรระวังคือ ควรหลีกเลี่ยงการตั้งโชว์ของมีคม หรือแม้แต่รูปภาพม้ากำลังวิ่ง เพราะจะยิ่งไปกระตุ้นความเหนื่อยและความวุ่นวายให้เพิ่มขึ้นโดยไม่จำเป็นครับ
เอาละค่ะ หลังจากที่เราเจาะลึกกันมาทุกมิติ ตั้งแต่ภาพใหญ่ของดวงดาว ไปจนถึงเคล็ดลับเล็ก ๆ น้อย ๆ ในชีวิตประจำวัน คิดว่าเราน่าจะมาสรุปยุทธศาสตร์สำคัญสำหรับชาวปีวอก เพื่อนำทางผ่านปี 2569 ที่ร้อนแรงนี้กันดีกว่าค่ะ
ได้เลยครับ ถ้าจะให้กลั่นออกมาเป็น 3 ข้อหลักที่ต้องจำไว้ให้ขึ้นใจสำหรับปีนี้ ข้อแรกคือ ความเคลื่อนไหวคือกุญแจ Mobility is key อย่าปฏิเสธการเดินทาง การเปลี่ยนแปลงหรือโปรเจกต์ใหม่ๆ เพราะโชคลาภและความสำเร็จในปีนี้ผูกติดอยู่กับการเคลื่อนไหวโดยตรงครับ
ซึ่งก็คือการโอบรับพลังของดาวเทียนหมานั่นเอง
ถูกต้องครับ ข้อที่ 2 คือ ยืดหยุ่นอย่างระมัดระวัง adaptability with caution ต้องใช้ไหวพริบ ความคล่องแคล่วแบบลิง ในการแก้ปัญหา แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องมีความรอบคอบเหมือนเต่า โดยเฉพาะในเรื่องการเงินและเอกสารสัญญาต่างๆ ครับ
และข้อสุดท้ายซึ่งน่าจะสำคัญที่สุด
คือสุขภาพคือลำดับแรก wellness priority ต้องย้ำอีกครั้งจริง ๆ ครับว่า นี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุด ความสำเร็จใด ๆ จะไร้ความหมาย ถ้าร่างกายและจิตใจทรุดโทรม ต้องจัดลำดับความสำคัญของการดูแลตัวเองให้ดี หาเวลาพักเพื่อลดอุณหภูมิของชีวิตลงบ้าง สรุปแล้ว ปี 2569 ไม่ใช่ปีที่ราบรื่น แต่เป็นปีแห่งการผจญภัยและการเจียระไนตนเองครับ แรงกดดันทั้งหมดที่เข้ามา มีไว้เพื่อหลอมให้ชาววอก กลายเป็นคนที่แข็งแกร่งและยอดเยี่ยมยิ่งขึ้นกว่าเดิม
เป็นบทสรุปที่ให้ทั้งคำเตือนและกำลังใจที่ดีมากเลยค่ะ และสำหรับความคิดสุดท้ายที่จะทิ้งท้ายไว้ในรายงาน ได้อ้างอิงสุภาษิตจีนบทหนึ่งที่ว่า หนิงจิ้งจื้อหยวน ซึ่งมีความหมายลึกซึ้งว่า ความสงบสยบความเคลื่อนไหว สิ่งนี้ทำให้เกิดคำถามที่น่าขบคิดตามมาว่า ในปีที่ทุกอย่างเต็มไปด้วยความเคลื่อนไหวที่บ้าคลั่งและเปลวไฟที่โหมกระหน่ำ บางทีกลยุทธ์ที่ดีที่สุดในการเอาชนะพายุ อาจไม่ใช่การวิ่งสู้ไปกับมัน แต่เป็นการค้นหาช่วงเวลาและพื้นที่แห่งความสงบนิ่งที่อยู่ภายในใจกลางของพายุนั้นเองก็เป็นได้